อิบน์ บัตตูตา หรือชื่อเต็มคือ ชามส์ อัล-ดิน อบู อับดุลลาห์ มูฮัมหมัด อิบน์ บัตตูตา เป็นนักเดินทางและนักสำรวจชาวมุสลิมผู้ยิ่งใหญ่แห่งศตวรรษที่ สิบสี่ เรื่องราวของเขาเริ่มต้นในปี หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เมื่อชายหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากเมืองตังเกียประเทศโมร็อกโก ได้ออกเดินทางแสวงบุญครั้งใหญ่ไปยังนครเมกกะ แต่การเดินทางครั้งนั้นกลับไม่ใช่จุดสิ้นสุด หากแต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยอันยาวนานกว่า สาม ทศวรรษ อิบน์ บัตตูตาตัดสินใจก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ และออกสำรวจโลก เขาเดินทางไปทั่วแอฟริกาเหนือ ตะวันออกกลาง ดินแดนเปอร์เซีย อินเดีย จีน และแม้แต่ดินแดนทางตอนใต้ของรัสเซียในปัจจุบัน ไปจนถึงหมู่เกาะเครื่องเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตลอดเส้นทาง อิบน์ บัตตูตาได้พบปะผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่าง และได้ทำหน้าที่เป็นทั้งนักวิชาการ ผู้พิพากษา และทูตให้กับสุลต่านและผู้ปกครองต่างๆ ประสบการณ์ของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น อันตราย และความประหลาดใจ ไม่ว่าจะเป็นการรอดชีวิตจากการโจมตีของโจรสลัด การเผชิญหน้ากับโรคภัยไข้เจ็บ หรือการเป็นพยานในพิธีอันแปลกประหลาด เมื่อเขากลับมายังโมร็อกโกในที่สุด หลังจากเดินทางครอบคลุมระยะทางกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร ซึ่งมากกว่ามาโคโปโลเสียอีก อิบน์ บัตตูตาได้ถ่ายทอดเรื่องราวการผจญภัยทั้งหมดของเขาลงในหนังสือชื่อ ริละ หรือบันทึกการเดินทาง ซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่บอกเล่าภาพโลกในยุคกลางอย่างละเอียดถี่ถ้วน อิบน์ บัตตูตาไม่เพียงแต่เป็นนักเดินทาง แต่ยังเป็นนักสังเกตการณ์ผู้เฉียบแหลม ผู้ที่ช่วยให้เราเข้าใจความหลากหลาย และเชื่อมโยงของโลกเมื่อเกือบ เจ็ดร้อย ปีที่แล้ว เขายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักผจญภัย และนักสำรวจมาจนถึงทุกวันนี้ และเรื่องราวของเขายังคงเป็นพยานถึงจิตวิญญาณแห่งการค้นพบอันไม่หยุดยั้งของมนุษย์